จากนั้นครับเราไปกันที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับธนบุรีอินเตอร์อะคาเดมี่อยู่นู่นเลยครับบางขุนเทียนนะครับการเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับเยาวชนอายุไม่เกิน 15 ปีสำหรับทีมธนบุรีอินเตอร์อะคาเดมี่นะครับในการแข่งขันฟุตบอลนมไทยเดนมาร์กครั้งที่ 3 นะครับโดยทางด้านประธานสโมสรนะครับก็คุมซ้อมเรียกว่าเต็มที่นะครับทุกๆวันนะครับเพื่อที่จะไปเจอทีมใหญ่ๆดังๆนะครับในรุ่น 15 ปีของโซนกรุงเทพครับ
ก็ตอนนี้รุ่น 15 ปีเราได้ฝึกซ้อมแบบนี้ ก็คือโดยที่ว่าท่านอาจารย์มิเชล ก็เมื่อกี้ก็ได้เห็นว่าเด็กแต่ละท่านแต่ละคนแต่ละนางมาจากไหนกันบ้าง ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเด็กต่างจังหวัดซะมากกว่าฮะ เพราะว่าเด็กพวกนี้จะมีความอดทน และก็มันมีความใฝ่ฝันที่สูงและอยากจะต่อยอดได้ เพราะฉะนั้นมาที่นี่ไม่ผิดหวังฮะ เราส่งเสริมทุกอย่างเท่าที่เราจะส่งเสริมให้ได้ครับ
สนามหญ้าเทียมมีกี่สนามครับเฮีย
สนามหน้าเทียมตรงนี้จะมี1สนามใหญ่ แล้วฝั่งนู้นเราจะมีสนามเล็กไว้สำหรับ10 ขวบ
พูดถึงผู้สอนนิดนึงครับที่อยู่ด้านหลังเรา
ผู้ฝึกสอนที่อยู่ด้านหลังเรานะฮะก็คือว่าท่านอาจารย์มิเชล ก็คือว่าอาจารย์มิเชลนี้คือจะเป็นทีมชาติแคเมรูนนะฮะโดยที่ว่า เป็นผู้ฝึกสอนของรุ่นอายุ 15 ปีเลย ตอนนี้เราจะเห็นนะฮะว่ารุ่นอาจารย์ลอมก็จะช่วยอีกหนึ่งแรง เพื่อว่ากันเอาไว้ว่าเด็กไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนะฮะโดยที่ว่ามีอาจารย์ลอมคอย support เรื่องภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งแต่ทุกๆครั้งทุกๆเย็นเราจะมีให้เกิดการคุยกันโดยเป็นภาษาอังกฤษ เด็กจะได้เข้าใจการสื่อสารได้มากขึ้น เพราะเวลาต่อยอดไปข้างนอกนี่ภาษาอังกฤษสำคัญครับ
ภูมิใจพอใจกับชุด U15 ปีมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ภูมิใจตอนนี้นะฮะก็แค่ประมาณแค่ 90% ฮะอีก 10% นี่คือเด็กส่วนใหญ่แล้วจะแพ้ภัยตัวเองมากกว่าฮะคือแพ้ภัยตัวเองหมายความว่าหน้าที่นี่หมายความว่าคือ ไม่ค่อยได้ตั้งใจซ้อมแบบ 100% แต่ตั้งใจซ้อมแบบ 90% แค่นั้นเองอีก 10% นี่คือเราต้องมีความฝันให้เขาเราต้องมีแรงบันดาลใจให้เขาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถึงจะเติมเต็มร้อยได้ครับผม
เป็นบรรยากาศในการซ้อมนะครับสำหรับนักเตะจูเนียร์ U15 ปีของธนบุรีอินเตอร์อะคาเดมี่บางกระดีบางขุนเทียนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับกลับมาในเบรกที่ 3 ครับ น่าสนใจมากนะครับเนื่องจากว่าผู้รักษาประตูเรียกว่ามากกว่า 10 คนนะครับที่สโมสรอินเตอร์ธนบุรีนะครับเนื่องจากว่าแต่ละรุ่นนะครับรุ่นละ 3 คนกลายเป็นว่าผู้รักษาประตูเนี่ยประมาณ 1 ทีมฟุตบอลครับเดี๋ยวกลับมาครับในเบรกที่ 2 ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรชูพลังอัศวินวินวิน
จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน